คงไม่หายอ่ะกรองโซล่า เร่งไม่ขึ้นไม่เป็นกรองโซล่าไม่เกี่ยวกับระบบน้ำมันหรอก กรองโซล่าครับตัวนี้ถอดแบบนี้นะ ถอดอย่างนี้เลยมาทั้งยวงเลยเส้นนี้นะครับไม่ต้องถอดตัวในถอดงี้นะทั้งยวงเลย ครับตัวนี้ต้องถอดถอดตัวนี้ไม่ได้นี่ต้องถอด ครับถอดอย่างนี้แหละแค่นี้แหละ เป็นกรองโซล่าแล้วก็ น่าจะเป็นที่ระบบอากาศครับ ตัวนี้ไม่ทำงานเทอร์โบ ตัวนี้นะ น่าจะเป็นที่ตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวคอยช่างเอาเปลี่ยนก่อน ตัวนั้นเจ้าของรถเปลี่ยนมาแล้วครับ แต่ตัวนี้ไม่น่าเสีย เดี๋ยวเอาตัวเก่าใส่คืนตัวนี้ ตัวนี้ไม่น่าเสียครับเวทเกตเนี่ย โอ้มันตั้งได้ครับ ตั้งตรงกลางนี่ครับ เวลาทำงานมันจะดึงลงอันนี้จะดึงลงมา อาจจะเสียก็ได้แต่มีตัวตั้งอยู่ของเทียมของแท้ไม่มีตัวตั้ง กรองโซล่าก็ถอดแค่นี้ถอดสาย สายนี้ไม่ต้องถอดนะตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้องถอดถอดเฉพาะตัวล่างครับตัวนี้ไม่ถอด อันนี้ถอดปลั๊กไฟอันหนึ่งอันนี้ถอดอันหนึ่งครับอันนี้ขยับได้ตัวนี้นะเนี่ยขยับได้ขยับไปมาได้เนี่ย นี่ขยับได้ครับ มันมีโอริงยางโอริงอยู่แค่นั้นแหละจบ All new โอ้แรงครับ